จังหวัดกาญจนบุรี รวบแรงงานเถื่อนกลางดึก ทหารเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์สนธิกำลังจับแรงงานต่างด้าว ห้าสิบสอง คน ลักลอบเข้าชายแดนเมืองกาญจนบุรี จ่ายค่าหัว หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีอัษฎาวุธ ปันยารชุน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์ บูรณาการกับนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากชุดปฏิบัติการข่าวในพื้นที่ว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีเข้ามายังในพื้นที่ตอนใน จึงสั่งการให้พันเอกพันศักดิ์ เพรียวพานิช ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์ พร้อมด้วยพันเอกปิยเนตร ภัทรศาสตรวัฒน์วงศ์ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า จัดกำลังพลร่วมกับพันตำรวจเอกกรสมคเน ผู้กำกับตม.จังหวัดกาญจนบุรี กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามห้า ฝ่ายปกครอง อำเภอทองผาภูมิ และสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจในพื้นที่ที่ได้รับแจ้งจากสายข่าว กระทั่งเวลา หนึ่งนาฬิกา ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมกำลังลาดตระเวนตรวจบริเวณริมถนนหมายเลข สามสองสาม สังเกตพบรถยนต์จำนวน สาม คันจอดอยู่บริเวณวัดอู่ล่อง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมบุคคลต้องสงสัยจำนวนหนึ่ง จึงได้เข้าทำการตรวจสอบ ทันทีที่ผู้ขับขี่รถยนต์สังเกตพบเจ้าหน้าที่ จึงได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่า หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้จัดกำลังติดตามผู้กระทำความผิด ต่อมาเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบบริเวณดังกล่าวอย่างละเอียด พบบุคคลต่างด้าวผิดกฎหมายสัญชาติเมียนมาจำนวน ห้าสิบสอง ราย ชาย สามสิบเอ็ด ราย หญิง ยี่สิบเอ็ด ราย ซึ่งทั้งหมดไม่สามารถสื่อสารภาษาไทย และไม่มีเอกสารประจำตัวที่ทางราชการออกให้ เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวไปไว้ทั้งหมด จากการซักถามผ่านล่ามทราบว่าต่างด้าวผิดกฎหมายทั้งหมดเดินทางมาจากจังหวัดย่างกุ้งประเทศเมียนมา ลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติบ้านบอกญี่ปุ่น อำเภอสังขละบุรี หลังจากนั้นใช้เส้นทางธรรมชาติทั้งทางบกและทางน้ำหลบเลี่ยงจุดตรวจของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง เพื่อมารอบุคคลไม่ทราบชื่อนำรถยนต์มารับพวกตนเข้าสู่พื้นที่ตอนใน โดยทั้งหมดสารภาพว่าต้องการลักลอบหลบหนีเข้าไปทำงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งจะจ่ายค่าจ้างให้กับนายหน้าจำนวนคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เมื่อถึงปลายทางแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้เสียก่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการควบคุมตัวมาจัดทำข้อมูลประวัติและนำตัวผู้กระทำความผิดทั้งหมดพร้อมของกลางรถยนต์จำนวนสามคันส่งสภ.ทองผาภูมิเพื่อขยายผลการจับกุมและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กีรติก้อนทองคำข่าวภาคจังหวัดกาญจนบุรี พี พี News Thailand รายงาน